พลอยเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นเวลาหลายเดือน ทิ้งให้เจอยู่กับพิมพ์ที่บ้านหลังใหญ่ พิมพ์พยายามวางตัวดี ไม่อยากให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดศีลธรรม แต่เจกลับเป็นฝ่ายเข้าหาเธออยู่เสมอ เขาเริ่มจากการทำตัวเป็นลูกเขยที่ดี คอยช่วยเหลือ ดูแล เอาใจใส่เธอมากกว่าที่ควร แม่พิมพ์ยังสวยมากเลยนะครับ ดูไม่เหมือนคนอายุสี่สิบกว่าเลย เจพูดขึ้น ขณะที่มองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก พิมพ์หัวเราะเบาๆ ปากหวานแบบเนี้ย ภรรยาเรารู้เข้า คงได้มีปัญหากันแน่ เจยักไหล่ ก็แค่พูดเรื่องจริงนะครับ จากคำพูดธรรมดาธรรมดากลายเป็นคำหวานที่เขาพ่นออกมาบ่อยๆ บ่อยขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์เริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆ ทุกครั้งที่เจอยู่ใกล้ เธอพยายามห้ามใจ พยายามบอกตัวเองว่าเขาเป็นลูกเขยของเธอ แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงทุกครั้งที่สบสายตากับเขา ในคืนหนึ่ง พิมพ์กลับมาจากงานเลี้ยงของบริษัท สวมชุดเดรสยาวเปิดไหล่สุดหรู แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เมื่อเธอเปิดประตูบ้าน เจก็เดินเข้ามาช่วยเธอถือกระเป๋า สายตาของเขามองเธออย่างโลมเลีย ดื่มมาเหรอครับ เจถาม พิมพ์พยักหน้า นิดหน่อยน่ะ เจก็หัวเราะ ผมชอบเวลาคนเมา พูดความจริงมากกว่าปกติ พิมพ์เงยหน้ามองเขา งั้นเหรอ แล้วนายอยากรู้ความจริงอะไรจากฉันล่ะ เจยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะพยักหน้าเข้ามาใกล้ แม่พิมพ์รู้ไหมว่าผมเคยคิดอะไรกับแม่ด้วย หัวใจของพิมพ์เต้นแรง เธอพยายามตีหน้าขึม หยุดเลยเจ เธอเมาหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เมา มือของเจแตะที่แขนของเธอเบาๆ ความอบอุ่นจากมือของเขาทำให้พิมพ์สะดุ้ง เธอรู้ว่าเธอควรจะถอยหนี แต่ขาของเธอกลับไม่ขยับ แล้วจู่ๆไฟในบ้านก็ดับ ความมืดทำให้ทุกอย่างมันเงียบลง ไฟดับ บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืด พิมพ์ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่เดิม เจยืนใกล้เธอจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเขา แม่พิมพ์ เสียงของเขาเบา แต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เธอรู้ดีว่าควรถอยออกไป แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง มือของเจเอื้อมมาสัมผัสหลังมือของเธอเบาๆ ราวกับกำลังขออนุญาต พิมพ์สะดุ้งใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน เจ เราไม่ควรนะ เธอพูดเสียงสั่น พยายามห้ามตัวเองและเขา แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ล่ะ เจตอบกลับด้วยเสียงที่แหบพร่า ก่อนจะขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น พิมพ์หายใจแรงขึ้น เธอรับรู้ได้ถึงแรงดึงดูดมหาศาล ที่ฉุดเธอเข้าไปในความสัมพันธ์ที่อันตรายนี้ แล้วในที่สุดริมฝีปากของเขาก็แตะลงบนริมฝีปากของเธอ วินาทีนั้นพิมพ์แทบหยุดหายใจ ทุกอย่างรอบตัวพลันเลือนหาย เหลือเพียงสัมผัสต้องห้ามที่กำลังเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของพิมพ์และเจก็เปลี่ยนไปตลอดกาล พิมพ์พยายามถอยห่าง เธอบอกตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความผิดพลาด เธอควรหยุดทุกอย่างก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ แต่ว่าเจกลับทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นกว่าเดิม เขาไม่คิดว่าจะถอยออกห่างกลับยิ่งรุกหนักขึ้น เขาเริ่มส่งข้อความหาเธอทุกวัน โทรหาบ่อยขึ้น หาโอกาสแตะต้องเนื้อตัว ราวกับต้องการให้เธอจดจำคืนอันตรายนั้นให้ได้ และพิมพ์ยิ่งเธอพยายามต่อต้าน หัวใจของเธอกลับยิ่งถลำลึก จนกระทั่งวันหนึ่งพลอย ลูกสาวของเธอวิดีโอคอลมาหา พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข แม่จ๋า หนูมีข่าวดีจะบอกแม่ด้วย หนูจะกลับบ้านเร็วกว่ากำหนดแล้วนะ อีกสองอาทิตย์เท่านั้นเอง โลกทั้งใบของพิมพ์แทบหยุดหมุน เธอกำลังทำบาปกับลูกสาวของตัวเอง และตอนนี้เวลากำลังเดินเข้ามาใกล้หายนะของเธอและเจ วันหนึ่งก่อนที่พลอยจะกลับบ้าน พิมพ์ตัดสินใจนัดเจไปเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เธอรู้ว่าเธอจะต้องจบเรื่องนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป กลับพบว่าเจกำลังยืนรอเธออยู่ พร้อมกับพลอย ลูกสาวของเธอที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย น้ำตาคลอเบ้า มองแม่ของตัวเองด้วยสายตาที่ผิดหวัง และเจ็บปวดที่สุด แม่ เสียงของพลอยสั่นเครือ แม่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงกัน พิมพ์แทบทรุดลงตรงนั้น มือเย็นเฉียบ ใจสั่นอย่างรุนแรง เธอหันไปมองเจ แต่ชายหนุ่มกลับไม่ได้ดูตกใจ หรือสำนึกผิดแม้แต่น้อย เขากลับยิ้มบางๆ และพูดขึ้นว่า ผมบอกแล้วไง แม่พิมพ์ คนอย่างผมไม่เคยพลาดอะไรหรอกนะครับ และแม่ติดกับผมเต็มๆเลย พิมพ์ตัวชาไปทั้งร่าง เธอเพิ่งรู้ตัวว่า เจไม่ได้รักเธอจริงๆตั้งแต่แรก เขาก็แค่ต้องการพิสูจน์ว่าเขาสามารถเอาเธอได้ และตอนนี้เธอได้สูญเสียทุกอย่างไปซะแล้ว หลังจากวันนั้นพิมพ์ไม่สามารถมองหน้าของพลอยได้อีกเลย เธอพยายามอธิบาย พยายามขอโทษ แต่ไม่มีอะไรสามารถลบล้างสิ่งที่เธอทำลงไปได้ พลอยเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน ไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เจได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เขาเป็นฝ่ายเดินจากไปง่ายๆ ปล่อยให้พิมพ์จมอยู่กับความผิดและหัวใจที่แตกสลาย สุดท้าย เธอเหลือเพียงตัวเองกับเงาสะท้อนในกระจก ที่ตอกย้ำความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ หลังจากเรื่องฉาวระหว่างเธอกับเจถูกเปิดเผย แม่พิมพ์ตัดสินใจหนีออกจากกรุงเทพมาหลบอยู่ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ที่เธอเคยมาเที่ยวตอนสาวๆ ที่นี่มันเงียบสงบ ผู้คนใจดี ไม่มีใครรู้เรื่องราวในอดีตของเธอ แม่พิมพ์เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเช่าบ้านไม้หลังเล็กๆ ในไร่ข้าวโพดของป้าแจ่ม หญิงชราที่ใจดี และคอยดูแลเธอเหมือนลูกสาว พิมพ์ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการช่วยงานป้าแจ่มทำสวน ขายของในตลาดนัด และพยายามลืมอดีต แต่ดูเหมือนว่าชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะที่หมู่บ้านนี้มีต้นหนุ่มชาวไร่วัย สามสิบสอง ปี ที่คอยวนเวียนมาหาเธออยู่เสมอ ต้นเป็นชายหนุ่ม ขยัน หน้าตาดี และเป็นที่หมายปองของสาวๆในหมู่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสนใจแม่พิมพ์มากเป็นพิเศษ พี่พิมพ์ มาทำไร่กับผมไหม ผมจะดูแลพี่เองนะ เสียงทุ้มของต้นเอ่ยขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังรดน้ำต้นไม้ เธอเงยหน้ามองเขาก่อนจะหัวเราะเบาๆ ต้น ฉันแก่กว่านายตั้งสิบปีนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะพี่ ต้นยักไหล่ ผมชอบพี่ก็แค่นั้นเอง แม่พิมพ์หัวเราะแต่ในใจก็อดไม่ได้ที่จะหวั่นไหว ต้นเป็นคนดี อบอุ่น และอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ต่างจากความสัมพันธ์ที่เร่าร้อน และเป็นพิษกับเจ ที่เธอเคยเจอมา แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ได้รับข่าวว่าเจกำลังตามหาเธอ เขารู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน และกำลังจะมาทวงทุกอย่างคืน แม่พิมพ์จะเลือกอะไรระหว่างการเริ่มต้นใหม่กับต้น หรือกลับไปเผชิญหน้ากับอดีต ที่เธอพยายามหนีมา หลังจากใช้เวลาคิดทบทวนหลายคืน แม่พิมพ์ก็ตัดสินใจเดินไปหาต้นที่กระท่อมไม้กลางไร่ของเขา ต้นกำลังสับฟืนอยู่ พอเห็นเธอมา เขาก็ยิ้มกว้างอย่างดีใจ มีอะไรหรือเปล่าพี่ ต้นรีบวางขวานลง แล้วก็เดินเข้ามาหาเธอ แม่พิมพ์เงยหน้ามองเขา ดวงตาฉายแววจริงจัง ถ้าฉันตกลงอยู่กับนายแบบผัวเมียกัน นายจะรับฉันได้ไหม ต้นชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าโดยไม่ลังเล พี่ถามอะไรแบบนั้นล่ะ ผมขอพี่เป็นเมียตั้งนานแล้วนะ เธอหัวเราะออกมาเบาๆ แต่ฉันแก่กว่านายนะ คนในหมู่บ้านจะนินทาเอาได้ ก็ให้มันนินทาไปเถอะพี่ ผมสนใจแค่พี่คนเดียว ต้นพูดแล้วคว้าข้อมือของเธอมากุมไว้แน่น หัวใจของแม่พิมพ์เต้นแรง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่ามีใครสักคนอยากได้เธอจริงๆ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความลับ ไม่มีความรู้สึกผิด คืนนั้นแม่พิมพ์ไม่กลับบ้าน เธออยู่กับต้นที่กระท่อม และทั้งคู่ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แต่อดีตยังไม่จบง่ายๆ ไม่กี่วันต่อมา เจก็โผล่มาที่หมู่บ้าน เขาตามหาเธอจนเจอ และเมื่อเห็นแม่พิมพ์อยู่กับต้น ความโกรธที่พุ่งขึ้นมาทันที พิมพ์ คุณหนีผมมาที่นี่ เพื่ออยู่กับไอ้บ้านนอกนี่เหรอ เจตะโกนลั่นไล่ ดวงตาวาวโรจน์ ต้นขยับมายืนข้างหน้าแม่พิมพ์ เหมือนเป็นเกราะกำบังให้ พูดให้ดีๆนะคุณ ผมไม่ใช่ไอ้บ้านนอกของคุณนะ เจหันขวับไปมองเขา แก แกคิดว่าแกเป็นใครวะ แม่พิมพ์สูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะเดินไปยืนข้างๆกับต้น แล้วก็จับมือของเขาเอาไว้แน่น เธอมองหน้าเจตรงๆ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด ฉันเลือกต้น ฉันกับนาย มันจบไปแล้ว เจนิ่งไปเหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง สีหน้าของเขาสับสน โมโห เจ็บใจ แล้วก็ผิดหวัง แต่แม่พิมพ์ก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เธอเดินเข้ามากอดแขนต้นไว้แน่น และก็หันหลังให้กับอดีต เดินหน้าสู่ชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเอง หลังจากที่แม่พิมพ์ตัดสินใจใช้ชีวิตกับต้น ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็ค่อยๆเติบโตขึ้น ต้นเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แม้เขาจะอายุน้อยกว่า แต่ก็ดูแลเธอดีทุกอย่าง เช้าวันหนึ่ง แม่พิมพ์กำลังหุงข้าวอยู่ในครัวเล็กๆของกระท่อม ต้นเดินเข้ามาทางด้านหลัง แล้วก็โอบเธอไว้จากด้านหลัง จมูกของเขาแนบลงที่ซอกคอของเธอเบาๆ อืม อย่าต้น มันจักกะจี้น่ะ เธอหัวเราะเบาๆ แต่ก็ไม่ได้ผลักไสเขาออก ต้นกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ให้ผมกอดพี่แบบนี้หน่อยไม่ได้เหรอครับ แม่พิมพ์ยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว มือแก่งๆของต้นลูบไล้เอวคอดของเธอช้าๆ ทำไมวันนี้อ้อนจังล่ะ ต้นซบหน้ากับไหล่ของเธอ ก็ผมรักพี่ ผมอยากกอดพี่ทั้งวันเลยนะ แม่พิมพ์ใจเต้นแรง ไม่เคยมีใครพูดกับเธอแบบนี้มาก่อน ในช่วงกลางคืน ต้นมักจะกอดเธอแน่น เหมือนไม่อยากให้เธอหายไปไหน เขาชอบลูบผมของเธอเวลาที่นอน แล้วก็เอามือแตะหน้าท้องของเธอเบาๆ ราวกับว่าเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ อยากมีลูกกับพี่ไหมล่ะ แม่พิมพ์ถามขึ้นเบาๆ คืนหนึ่งตอนที่ทั้งคู่กำลังกอดกันอยู่ภายใต้ผ้าห่ม ต้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกว้าง ถ้ามีลูกกับพี่ ผมก็คงรักมากๆแน่ๆแหละพี่ แม่พิมพ์ซบหน้ากับอกของเขา ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ ผ่านไปหลายสัปดาห์ แม่พิมพ์เริ่มรู้สึกแปลกๆ เธอเวียนหัวตอนเช้าๆ คลื่นไส้บ่อยครั้ง จนต้นเริ่มสังเกต พี่พิมพ์ไปหาหมอเถอะ ผมว่านะ พี่อาจจะไม่ได้ป่วยหรอก ต้นพูดยิ้มยิ้ม แม่พิมพ์นิ่งคิดไปสักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะไปหาหมอตามที่ต้นบอก และผลก็ออกมาตามที่เธอไม่คาดคิด เธอกำลังตั้งครรภ์ แม่พิมพ์น้ำตาคลอ เธอไม่เคยคิดเลยว่าวัยขนาดนี้แล้วจะยังมีโอกาสเป็นแม่คนอีกสักครั้งหนึ่ง เมื่อเธอบอกต้น เขาถึงกับดีใจ จนเผลอยกเธอขึ้นหมุนรอบตัว จริงเหรือพี่ ผมจะเป็นพ่อคนแล้วใช่ไหมเนี่ย แม่พิมพ์หัวเราะทั้งน้ำตา อืม ลูกของเราไง ต้นก้มลงจูบหน้าท้องของเธอเบาๆ แล้วก็พูดเสียงสั่นๆ ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมมีครอบครัวจริงๆสักที แม่พิมพ์มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขของต้น แล้วรู้เลยว่านี่แหละคือบ้านที่แท้จริงของเธอ ส่วนด้านพลอยใช้เวลาหลายเดือน ในการประคับประคองชีวิตคู่กับเจ หลังจากที่แม่พิมพ์หายตัวไป เธอพยายามทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เธอรู้สึกได้ว่ามันไม่มีวันเป็นไปได้อีกแล้ว คืนหนึ่งพลอยเปิดโทรศัพท์ และเผลอไปเจอข้อความในเมลเก่าของเจ มีอีเมลที่เขาเคยส่งหาถึงแม่พิมพ์ เนื้อหาของมันเต็มไปด้วยคำพูดที่เธอไม่อยากจะเชื่อ พิมพ์ ผมยังคิดถึงคุณ ผมหยุดรักคุณไม่ได้ คุณจะเป็นของผมตลอดไป พลอยมือสั่น น้ำตาไหลพราก มันเป็นความจริง เจกับแม่ของเธอเคยมีอะไรกันจริงๆ พอแล้ว พลอยพึมพำกับตัวเองก่อนจะตัดสินใจครั้งสำคัญ พลอยเดินไปหาเจที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขก เขาหันมามองเธอด้วยสายตาเรียบเฉย ราวกับรู้ว่ามันต้องมาถึงวันนี้ พลอย เราต้องคุยกันแล้วล่ะ เจพูดเสียงเรียบ พลอยสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะเอาเอกสารหย่ามาวางตรงหน้าเขา ใช่ เราต้องคุยกันละ และฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันจะไปจากที่นี่ เจนิ่งเงียบไปก่อนจะพยักหน้าช้าๆ เธอรู้หมดแล้วสินะ พลอยหัวเราะเยาะตัวเอง รู้สิ รู้มานานแล้ว แต่ฉันหลอกตัวเองมาตลอดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ฉันก็พยายามอดทน แต่ความจริงก็คือ มันไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม เจเงียบไปก่อนจะหยิบปากกามาเซ็นชื่อ ลงบนใบหย่า นี่เธอจะไปไหน พลอยยิ้มบางๆ ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างประเทศ ฉันอยากใช้ชีวิตของฉันเอง ก่อนที่พลอยจะเดินทางไปต่างประเทศ เธอตัดสินใจออกตามหาแม่พิมพ์ เธออยากรู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน และแม่เป็นอย่างไรบ้าง เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์จนในที่สุด ก็มีคนบอกเธอว่าเคยเห็นผู้หญิงคล้ายแม่ของเธอ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึงที่นั่น เธอเห็นแม่พิมพ์กำลังกวาดลานที่หน้าบ้านหลังเล็กๆ เธอดูมีความสุข และดูสดใสกว่าที่เคย พลอยรู้สึกใจเต้นแรง เธอเดินเข้าไปหาแม่พิมพ์ช้าๆ แม่ แม่พิมพ์หันมาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก พลอย สายตาของแม่พิมพ์เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด พลอยยืนมองแม่อยู่นาน ก่อนจะเดินเข้าไปกอดเธอแน่น แม่หายไปไหนเนี่ย ทำไมแม่ถึงไม่อยู่กับพลอย แม่พิมพ์น้ำตาคลอ แม่ขอโทษ พลอยพยักหน้า พลอยไม่โกรธแม่แล้ว พลอยแค่อยากให้แม่รู้ว่าพลอยคิดถึงแม่เสมอนะ แม่พิมพ์สะอื้นแล้วก็กอดลูกสาวแน่น ขอบใจนะลูก หลังจากที่แม่ลูกได้กลับมาเจอกัน แม่พิมพ์ก็ตัดสินใจบอกพลอยเรื่องที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่ พลอยตกใจมาก แต่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม จริงเหรือแม่ พลอยเอามือแตะที่ท้องของแม่พิมพ์ หนูจะมีน้องเหรือแม่ แม่พิมพ์พยักหน้า ใช่สิลูก ลูกของแม่กับต้นไง พลอยน้ำตาไหลแล้วก็หัวเราะเบาๆ แม่ พลอยดีใจด้วยนะ เธอหันไปมองต้นที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ต้นยิ้มให้กับพลอยอย่างอ่อนโยน ก่อนที่เธอจะเดินไปหาเขา ดูแลแม่พิมพ์ให้ดีด้วยนะ ต้นพยักหน้า ผมจะดูแลพี่พิมพ์ตลอดไปนะ วันเดินทางมาถึงพลอยต้องจากไปเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง เธอหันไปมองแม่พิมพ์อีกครั้ง พลอยจะส่งเงินมาให้แม่กับน้องนะ แม่พิมพ์จับมือของลูกสาวแน่น ขอบใจนะลูก ดูแลตัวเองด้วย พลอยยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะหันหลังเดินเข้าไปในสนามบิน ทิ้งอดีตที่เจ็บปวดไว้ข้างหลัง และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง